ประชาชนไม่รักคนในวงการบันเทิงเหมือนเดิมแล้วมะเดี่ยวชูเกียรติสะท้อน ยี่สิบห้า เมษายน หกสี่ มะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังอาทิเรื่องรักแห่งสยามดิวไปด้วยกันนะออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงความรู้สึกต่อวงการบันเทิงในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ในประเทศเราตอนนี้ดาราศิลปินออกมาโพสต์โชว์สิทธิพิเศษทำตัวลอยเหนือปัญหาทำให้ความรู้สึกห่างเหินกับพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนห่างออกไปโดยระบุข้อความว่าจากนี้วงการบันเทิงจะเปลี่ยนไปนะคนไม่ชอบดารามากขึ้นเพราะรู้ว่าในวิกฤตแบบนี้ดารานักร้องศิลปินไม่ได้ช่วยอะไรจริงอยู่ว่างานอย่างพวกเรามีส่วนช่วยทำให้การกักตัวของประชาชนมีอะไรกล่อมเกลาจิตใจบ้างแต่คนเครียดกันหนักขนาดนี้จะเอาอะไรมาบันเทิงคงเอาไม่อยู่แล้วแล้วยิ่งดาราศิลปินออกมาโพสต์โชว์สิทธิพิเศษออกมาทำตัวลอยเหนือปัญหาทั้งปวงนั่นยิ่งทำให้ความรู้สึกห่างเหินกับพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนท่านห่างออกไปทุกทีและนั่นก็ทำให้ความคิดที่ว่าพวกนี้เต้นกินรำกินอวยผู้มีอำนาจไปวันๆชัดแจ้งยิ่งขึ้นรำลึกยุคเขมรแดงเรืองอำนาจดารานักร้องศิลปินถูกกำจัดเป็นพวกแรกๆก็ด้วยความโกรธแค้นของประชาชนด้วยวิธีคิดแบบเดียวกันหวังว่าบ้านเมืองเราคงไม่ไปถึงจุดนั้นแต่เมื่อเหตุการณ์ถึงปกติสุขที่ไม่รู้ว่าจะอีกนานเท่าไหร่หน้าตาของวงการบันเทิงจะเป็นแบบไหนเอเจนซี่สินค้าใดๆจะยังกล้าจ้างดาราศิลปินโง่ๆที่เป็นสลิ่มเป็น ignorant ไปนำเสนอสินค้าตัวเองหรือไปเล่นละครอยู่หรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่เพราะพวกเอเจนซี่กับลูกค้าและช่องทีวีส่วนใหญ่ก็ศีลเสมอกันเวลาดาราศิลปินอ้อนแฟนๆก็จะบอกว่าตนเป็นคนของประชาชนแต่ว่าเวลาออกความเห็นอะไรเง่าๆก็มักจะบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวถ้านั่นทำให้คนที่สนับสนุนคุณผิดหวังหรือเสื่อมความนิยมก็คือสิ่งที่สมควรได้รับแล้ววันหนึ่งคุณออกมาบอกว่ารับใช้พี่น้องด้วยความสุขความบันเทิงใครจะไปเชื่อเพราะคุณตอแหลออกสื่อไปแล้วโดยไม่รู้ตัวตามนั้น ข้อความถูกแชร์ต่อจำนวนมากอย่างรวดเร็วและชาวเน็ตให้ความสนใจเข้ามาพูดคุยใต้โพสต์นี้อย่างท่วมท้นในประเด็นดารานักแสดงในเชิงเห็นด้วยกับที่มะเดี่ยวโพสต์